สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับสุดยอดเลขล่างครับผมพี่ประกายมาแล้วเด้อครับพี่น้อง เลขของพี่ประกายครับ ก็อย่าเผลอเลขบนครับพี่น้องเนาะเลขบนก็อย่าเผลอคือกันครับสำหรับเลขล่างงวดว่างหันก็ คู่ชุดเต็มครับพี่น้องสี่คู่เต็มนี่เขาหาเก้าตรงๆเด้อครับผม ห้าเก้าตรงๆเพราะว่า หลักสิบของเพิ่นก็คือมีหาครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยก็คือมีเก้าครับ เพียงแต่ว่าเพิ่นประกบคู่อ่าที่ลงในคลิปมีสี่หนึ่งกับสี่เก้าเท่านั้นครับผมครับส่วนหาหนึ่งกับหาเก้านี่เพิ่นก็เล่นอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะเลขสี่คู่ครับเอา วันที่สิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ดครับพี่น้องตามต่อเลขของพี่ประกายครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพี่ประกายเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพี่ประกายกันเลยครับ
ฮัลโหล
พี่ประกายเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะเข้ามาเชียร์
ครับ เป็นจังไดน้อพี่ประกายทั้ง
สวัสดีฮะ ฝนตก
โอ้ฝนตก
เฮ็ดงานแล้วกะจ้า
ครับ
แต่ว่า มันนางอยู่ที่แรกว่านัดตอนเย็นก็เลยว่างแล้วนะ
ครับผมครับ
เออจะได้ถึงหลายบ่
โอ้ว่างหัน <laughs> ถือด้าน บนล่างก็บ่ได้เอาไปประกายเสียดายครับ
อ๋อบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ติ
ครับผม
เออแต่เป็นเลขจ่ายเครื่องนึงแต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้เต็มนะ
โอ้มาตรงๆเลยพี่ประกาย
แต่ว่า บ่บ่ลงเลขห้าบ่มักแต่ว่าเจ้าของก็ซื้อกันไว้อยู่
ครับ
ก็ได้บ่หลายแต่ว่าไปเน้นสี่เก้าสี่หนึ่งนะ
แม่นอยู่ครับผม
เออเพราะว่าไอ้ราคาซื้อกันไว้ซื่อๆนะ
ครับ
มันก็บ่ออกอีกเตียเนาะเลขห้าล้านแต่ว่ามันก็เด่นอยู่มันชนหลายสูตรนะ
ครับ
เออหน้ามันก็ได้อยู่ลอตเตอรี่หลายใบอยู่ พวกยุงเทพล่ะก็เจ้าซื้อลอตเตอรี่เป็นเลขมงคลนำนะเจ้าก็เลยซื้อ
แม่นอยู่ครับผม
เออซื้อติมไว้ก็ได้แล้วผู้เป็นซื้อหลาย
ครับ
ใบดึงไว้ก็ได้หลาย เอามาเอาเลขล่างไปก่อนเลขบนพระทัดจับให้
ครับผม
เอาก่อนไปกล่าวเรื่องขอโทษหลายๆ เอฟ ซี เพราะว่าอันเลขบนเฮาหลุดไปเนาะ
ครับ
เอาเลขล่างไปก่อนเพราะเลขล่างมันเข้าในชุดเต็มแล้วนะ
แม่นอยู่ครับผม
เพราะเพราะว่าคันนั้นผู้เบิ่งเขาก็ว่าเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าเขาบ่ได้จับคู่ให้กัน เอฟ ซี ผู้เพิ่นตามจริงๆเพิ่นก็ เอาไปจับได้อยู่เลขเขาว่างหลักสิบหลักหน่วยนะ
ครับ สี่คู่เท่านั้นเองครับผม
เออแต่ว่าย่านมันเบิ่นมันส้นนั่นสี่กับห้าหลายบัดนี้เอาไปกันสี่สี่ไว้แต่พี่ก็ซื้อแต่เลขอันเจ้าของเนาะมันก็เลยบ่ได้เบิดหลายเห็นไหม
ครับ
อืมถืออยู่แต่ว่ากับบ่อันได้หลาย มันเป็นตัวเท่าบ่มักปานใดนะตัวรองเออซื้อกันไว้ก็ดีกว่าเฮาบ่ถือ
ครับ เอางวดนี้ครับผม
เลขบนเดี๋ยวอันไปเฮ็ดกระคักตะกอนจังไปลงสุดสรุปเลยเนาะเลขบนลงเลขล่างให้เพิ่นไปจองลอตเตอรี่ไว้
ครับ แม่นอยู่ครับผม จองลอตเตอรี่ไว้ก่อน
นั่นล่ะ จองลอตเตอรี่ไว้ก่อนกะเอาสูตรที่มันเข้าละมาลงให้แล้วกะ เอฟ ซี มักตัวใดก็ไปพิจารณาเบิ่งว่ามันตรงกับเลขเจ้าของบ่นะ
ครับผม
เออเอาวิ่งล่างสามกับสี่
วิ่งล่าง สามกับสี่ครับผม
ว่างหลักสิบ
ครับผม
หน่วยล่างแปดกับเก้า
หน่วยล่างแปดกับเก้า
สองตัวล่างสามเก้าสี่เก้า
สามเก้าสี่เก้า
ตัวเด่น
ครับ
รองสามแปด
รองสามแปด
สี่แปดนี่พอจับไฮเดอร์ถ้าจับเบิดมันจะเป็นเลขสี่คู่
ครับผม
มันนี่ไอ้ซึ่งไอ้เลขล่างน่ะมันจะบ่ออกคู่ทั้งสองแหม
อ๋อครับ
อย่างน้อยเลขคี่ตรงมาน่ะหลักหน่วยมันจะเป็นเลขคี่แต่ว่าตัวตัวเด่นนี่มันจะเข้าสู่แต่ว่าไอ้ตัวแปดสามสามแปดเนี่ยให้กลับ เพราะว่าไอ้ แปดมันเป็นเลขคู่มันบ่น่าจะแม่นแต่ว่าพี่ก็สิซื้อตั้งสามแปดแปดสามกันไอ้ตัดตัวสี่แปดออกแหม
ครับผม
ซื้อตัวรองแต่ว่าไผงบหน่อยไปซื้อลอตเตอรี่ให้เอาสามเก้าสี่เก้านี่ล่ะ
ครับ
คาดว่าน่าจะมากคู่หนึ่งนี่
ขี้ขี้ครับคู่ขี้เนี่ยเนาะครับผม
ไอ้ไอ้หลักหน่วยล่างมันส้นเก่าไหม
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ต้องสนดาเพราะว่าเลขมันส้นตัวเด่นมันเป็นปากหลักอยู่แล้วกายเอฟที่มันไปจองลอตเตอรี่แล้วพี่ซื้อเบอร์สองคู่นี่แต่ว่าไอ้ตัวสามแปดเนี่ยเฮากันไว้
ครับ
จักหน่อย
สามแปด
กลับน้ำนะอืม
ครับ
เพราะว่าไอ้สูตรหลักหน่วยเฮาเป็นเลขคี่มันยังเดินดีงวดนี้เป็นเลขคี่อีกไหม เออ
อ๋อ ครับผม
เป็นเลขคี่อีกวันนี้ซึ่งหลักหน่วยเฮาปากหลักนั่นงวดว่าพี่ไปดึงเอาเก้ากับหนึ่งมางวดนี้เฮ็ดมันก็ได้เก้าแต่ว่าเฮามาเทียบส่วนอีกสูตรที่มันเข้ามันส้นเก้าตัวเดียวงวดนี้
ครับ
เออแต่แปดก็เป็นตัวร่องกันไว้
อืม หลักหน่วยเป็นเลขคี่ครับผม
แม่หลักหน่วยเป็นเลขคี่แต่ว่าไอ้สิบเฮามันหลุดเนาะ
ครับ
สิบสิบเฮาว่าเป็นเลขกันไอ้คู่เลขมันมาคี่ทั้งสองแม่
ครับหน่วยว่างหัน
เออสิบเฮาหลุดไปแต่ว่าอันเลขปากหลักเข้างวดนี้มันก็มาสอดคล้องกันกับไอ้สูตรสามกับสี่
ครับผม
เลขสองสูตรนี่งวดที่แล้วจะเป็นสี่กับห้าสี่กับห้า งวดนี้จะผสมกันเริ่มมาจับคู่จะเป็นสองไอ้ตัวล่างสี่คู่ชุดแหม
ครับผม
งวดก้อนน่ะมันจะเป็นสองกับสามพี่ก็ไปดึงสองมามันออกสามแล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้เจ็ดกับแปด มันก็มาเจ็ดมันออกสามเจ็ดงวดนั้นก็ผสมกันอย่างสี่ล่ะ
ครับ
ถ้าถ้ามาจับคู่มันสิเข่าสามเจ็ดแต่งวดว่ามันเป็นตัวส้นมันก็เป็นตัวเด่นไหมสี่กับหาสี่กับหามันส้นสองสูตรงวดว่าหัน
ครับผม โอ้ ครับ
แต่ว่างวดนี้มันบ่ส้นกันเขาจับคู่เลยไหมเลข
ครับผม
เออวันนี้สามกับสี่ก็สิให้วิ่งอีกสูตรหนึ่งเป็นลางมันจะได้หนึ่งสามสี่ก็เท่ากับส้นสามกับสี่อีก
ครับ
ก็เลยคาดว่าจะเป็นหลักสีมันก็ไปส้นตัวเด่นแต่ว่า เอฟ ซี บ่ต้องสนดับว่าไอ้เลขไอ้ห้ากับเก้ามันบวกกันน่ะ
<laughs> ได้สี่
เออสิไปตัดสี่ออกเจ้าสิเสียโอกาสบักค่ามันมามันเด่นแหม
ครับผม
เออเลขเลขเก้าก็ติดดับอีกบัดนี้เฮาจะไปสนดับคือเลขแค่หน่อยหางนี่ซื้อเบิ่งโลดเพราะว่าสูตรมันเข้าทั้งสองสูตรงวดว่างั้นนะ
ครับ
เออ
นี่นะครับ ผมลองเบิ่ง ครับ เขาเต็มเต็มครับผมหันตรงตรงๆแต่ว่างวดนี้ ก็ตามสูตรเด้อครับผม หลักหน่วยล่าง
เฮ็ดไปตามสูตรอืม
ครับ ได้เลขคี่ครับผม หลักหน่วยล่างก็คือเก้านี่แหละครับพี่น้อง เก้าตัวเดียว แปดนี้มันเป็นเลขคู่อยู่กันไว้ ครับ เอาอีกจักน้อยเนาะพี่ประกาย
กันกับไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้แปดสามนี่เนาะเออกันไว้นำนะเออ
ครับ แมน กันไว้นำ
แต่ว่าพี่จองไอ้สามเก้ากับสี่เก้าพี่มาเก้าหน้างวดนี่เออ
ครับ มาเก่าล่างครับ
ซื้อแค่นี้แหละ เอฟ ซี ไปเทียบเบิ่งก็เลขเจ้าของว่ามักบ่นะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะแค่การคาดเดาเนาะ
แมน
เออ คาดเดาว่ามันสิไปตรงกับอันสลากคนจับมากันเฮาโชคดีเฮาก็ถือคือเก่านะอืม
แมนเอาไปซื้อเอาไปเสี่ยงเบิ่งพร้อมเด้อครับพี่น้องเบิ่งหลายๆอย่าง
นั่นล่ะ
เพื่อได้เข้าได้ของ
อันเลขเลขเลขบนนั่นเดี๋ยวไปไอ้โค้งสุดท้ายที่ไอ้จับปูให้ไอ้ซึ่งงวดที่แล้ว
ครับ
เอามานำเสนอสิบบนสิบสิบเอ็ดงวดติดงวดที่สิบสองบ่ผ่านกระโดดไปหลักหน่วยงวดว่าหันนี่
อืมครับผม
เออสิบบนนี่สิอันได้ห้ากับเจ็ดนั่น
ครับ
งวดนี้ก็สิเอาคือเก่าคาดว่าบ่อยู่สิบกับหน่วยนั่นล่ะแต่ว่าสิวางตำแหน่งหลักสิบมันโอกาสที่จะมาสูงนะเออ
แม่น บ่น่าหลุดซ้ำเนาะครับผมบ่น่ากระโดดไปครับ
บ่น่าหลุดซ้ำมันมันไปหลักหน่วยมันบังคับอยู่สิบหน่วยแต่ว่ามันเดินมา หลักสิบสิบเอ็ดงวดงวดว่างานงวดที่สิบสองบ่ผ่านไปหลักหน่วย
<laughs> ครับผม
เออ
เอา ก็ สิมีประมาณนี้ครับผมสำหรับเลขล่างพี่ประกายครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพี่ประกายซ้ำนี้เด้อครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่ประกายครับผม ยังไงก็เป็นแต่ นั่นบ่ล่ะพี่ประกายฝนตกแห้งบ่ล่ะ
ไอ้เมื่อนี้มันไอ้ตกลงช่วงอันนี้แล้วมันก็หยุดแต่ว่ามันพายุน่าจะกลับมาข่าวอีกนะ
อืม ครับผม
เพราะว่ามันแดดมือเดียวแล้วมันก็ตกอีกมันเป็นหน้าฝนเด้ทางผิดเป็นหน้าฝน
อืม โอ้ครับ ทั้งแต่จะเป็นหน้าฝน
อืม แม่น
ครับ ก็สิรบกวนพี่ประกายซ้ำนี้เด้อครับผมขอบพระคุณพี่ประกายสวัสดีครับ
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ให้เลขล่างก้อนครับพี่น้องเนาะพี่น้องจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับผมครับ เลขล่างพี่ประกายครับผมสิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ด วิ่งล่างสามกับสี่ได้ครับผมว่างไว้เป็นหลักสิบครับผมสามกับสี่หลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างแปดกับเก้าครับพี่น้องตัวประกบแปดกับเก้า ครับก็จะเด่นไปที่เก้าได้อครับผมเมื่อกี้พี่น้องที่ก็ได้ยินว่า เพิ่นสูตรเลขหลักหน่วยล่างเพิ่นจะเป็นเลขคี่ก็เท่ากับเก้าแล้วครับพี่น้องเนาะ สองตัวล่างสามเก้า สี่เก้าครับผมตัวเน้นแล้วก็ ลองล่องไว้ครับพี่น้องเนาะสามแปดครับผมสี่แปดเพิ่นบ่ประกบเด้อครับผมสี่แปดบ่ประกบเพราะว่า อ่าตามสูตรเลขล่างครับน่าจะเป็นคู่คู่คี่ครับผมบ่เป็นคู่คู่ ครับสัสี่แปดนี่จะเป็นเลขคู่ทั้งสองครับพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มากะจัดครับผม แต่ว่าส่วนตัวพี่ประกายเพิ่นกะ หนักไปที่สามเก้ากับสี่เก้านี่แหละครับพี่น้องสองคู่แขนแขนครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ